บอกว่าอยากได้ครับ นี่ไนกี้สีน้ำเงินนะครับ สวยๆสวยๆนี่นะครับไนกี้สีเหลืองดำนะครับเฮ็ดหยังหัน บัดยามเฮาบ่ได้ให้ซื้อ บัดยามเจ้าของเลยใส่เอา เฮ้ยโพดดอก
สิใส่ดอก
เอาละครับตอนนี้นะครับสินค้าที่เราได้ทำการไปสั่งของนะครับมานะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสินค้าที่เราได้นั้นจะเป็นยังไงนะครับสำหรับรองเท้ามือสองนะครับ ที่เราได้ทำการ สั่งซื้อมานะครับ
อันดาบด้วยกันมั้ง
มันใหญ่ทำไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากัน ส่งจักหม่องนี่พี่
หลายหม่อง
โอ้ นี่นะครับ สินค้าที่เราจะได้ในวันนี้นะครับ ถ้ามันหนักก็ต้องหันดากใส่กันแหละครับ
ได้เนาะ นักเติบอยู่เด้
โอ้ นี่ครับสินค้าที่เราจะได้รับวันนี้นะครับ เป็นเงินจำนวน100คู่นะครับ เป็นรองเท้ามือสองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า เป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอไปจ่ายตังค์จ่ายอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาเปิดดูพร้อมกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการจ่ายเงินไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือบิลที่เราได้มานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ยเดี๋ยว เราค่อยไปรีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสินค้าที่เราได้นั้นสภาพจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ก็ขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูช่วงเย็นละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้าพร้อมกันหลังจากที่เราได้รับสินค้าเมื่อกี้นะครับ
ว้าว
โอ้คู่แรกก็สวยงามแล้วนะครับไนกี้สีดำนะครับ
เสร็จพ่อค้า
เปบอกว่าอยากได้ครับ นี่ไนกี้สีน้ำเงินนะครับ สวยๆสวยๆนี่นะครับไนกี้สีเหลืองดำนะครับ แต่ว่าคู่ใหญ่นะ มันมีคู่เล็กไหมนี่ ไนกี้ครับ ก็มันเป็นรองเท้าคละมานะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ นี่สำหรับท่านไหนที่ชอบแบบสไตล์แบบ นี่นะครับ สงสัยจะเสร็จพ่อค้าเองนะครับ <laughs> พ่อค้าใส่เองแน่นอนครับรุ่นนี้ นี่ ถือว่าสวยครับถือว่าสวย คัดมาคัดมา มันก็มีทั้งคู่สวย แล้วก็คู่ไม่สวยนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ มี New Balance มีนะครับ มี New Balance ด้วย <laughs> แม่ค้าเริ่ม เอาออกมาให้หมด
โอ้ย
มีอีกเยอะครับ มีอีกเยอะในส่วนมากจะเป็นไนกี้ครับไนกี้ส่วนมากเลย คู่ใหญ่ นี่ครับเป็นส่วนมากจะเป็นไนกี้นะครับ สภาพก็น่าจะประมาณ 80% นะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขามีการซักมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลงน้ำยาลงอะไรให้เรียบร้อย ก็ถือว่าสภาพก็สวยๆนะครับสวยๆ นี่ครับ มี Adidas ด้วย
ประมาณนี้แหละเอ้า นี่สวย แต่ละ
อันนี้พวกรองเท้าเดินป่านี่พวกนี้เนี่ย นี่ครับมี Nike Nike ตัวนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย ส่วนมากที่ผมเน้นมาในรอบนี้นะครับ ผมจะเน้นเป็นผ้านะครับ ไม่เน้นเป็นหนัง เพราะว่า ผ้าเนี่ยมันจะอยู่ได้นานมากกว่านะครับ ถ้าเป็นหนังเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ระยะเวลานานไปมันก็จะ เกิดการแห้งหรือว่าการแตกนะครับ นี่อย่างเช่นพวกหนังแบบนี้ นี่อันนี้ก็สวยนะครับ สวยสวยสวย
ประมาณนี้แหละอ่ะนอกนั้นก็
เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นไนกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีเวลาในเรื่องของการรีวิวไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวอีก EP ที่2นะครับ หลังเลิกงานมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สินค้าที่เราสั่งซื้อมาแล้วครับล็อตนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ EP นี้เป็น EP แรก เพราะว่าผมได้ทำการเพิ่งจะดำเนินการสั่งซื้อของมาเพื่อจะมาทดลองขายนะครับ ว่าสินค้ามือสองที่ผมได้สั่งซื้อมาในวันนี้จะเป็นยังไง จะขายดีไหมจะสวยงามขนาดไหนก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับ ผมก็จะถ่ายรูปแล้วก็ลงไปในเพจ ที่ทุกท่านได้ดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ ให้ทุกท่านดูว่ามีรองเท้าแบบไหนบ้างเบอร์อะไร สีไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วก็แต่ละคู่แต่ละคู่ผมก็จะถ่ายรูปลงเพจไว้นะครับ แล้วก็บอกราคาด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสินค้าที่ได้มาก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็คุณภาพก็สวยนะครับ
ห้ามขโมย
มีเด็กๆนอนเฝ้าด้วยนะครับ ใครเข้ามาจัดการเลยนะ นี่ครับ อย่างเช่นคู่นี้ก็ถือว่าโอเคเลย นี่คู่นี้สวย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนะเอามาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ระวังไว้เพื่อคนนั้นคนนั้นก็ย่านเนาะชาวบ้านเนาะ แม่ก็ว่าบ่เอาดีก็มีแม่นบ่ล่ะ โอ้ยน้อยเดียว
เฮ็ดหยังอ่ะ บัดยามเฮาบ่ได้ให้ซื้อ บัดยามเจ้าของเลยใส่เอา เฮ้ยโพดดอก
สิใส่ดอก
อิหยังก็บอกให้ดู ฮะ
เอา
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.